ๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคำวิเศษณ์นั่นเอง ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูก็ไม่ลืมที่จะเอาคำพื้นฐานมาฝากนักเรียนกันค่ะ เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปรีชา ปรีชาชาญ ปศุสัตว์ ปอยหลวง ปะหนัน ชนิดของคำค่ะ ทบทวนกันหน่อย ชนิดของคำเนี่ยมีอยู่ 7 ชนิดใช่ไหมคะ นั่นก็คือคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษณ์ คำบุพบท คำสันธาน และก็คำอุทานค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำวิเศษณ์นั่นเองค่ะ คำวิเศษณ์ก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือว่าคำวิเศษณ์เองค่ะ เพื่อให้ใจความของประโยคเนี่ยสมบูรณ์ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ คำวิเศษณ์ก็มักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายค่ะ ประเภทของคำวิเศษณ์นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ประเภทด้วยกันค่ะ 1 ก็คือ ลักษณะวิเศษณ์ 2 กาลนวิเศษณ์ค่ะ 3 สถานะวิเศษณ์ 4 ประมาณวิเศษณ์ 5 ปริจฉาวิเศษณ์ 6 นิยมวิเศษณ์ 7 อนิยมวิเศษณ์ 8 ปฏิชยาวิเศษณ์ 9 ปฏิเสธวิเศษณ์ 10 นะคะ ประพันธวิเศษณ์ค่ะ ลักษณะวิเศษณ์นะคะ ก็คือคำที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกลักษณะของคำนั้นๆค่ะ อาจบอกชนิด สี ขนาด เสียง กลิ่น รส สัมผัส และก็อาการด้วยค่ะ ยกตัวอย่างคำก็เช่น ใหญ่ ขาว ดัง หอม เข้ม หนา เป็นต้นค่ะ ชนิดที่2นะคะ นั่นก็คือ กาลนวิเศษณ์ค่ะ เป็นคำที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกเวลานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เช้า สาย บ่าย เย็น อดีต อนาคต เป็นต้นค่ะ ชนิดที่3นะคะ ก็คือสถานะวิเศษณ์ค่ะ นั่นก็คือคำที่ขยายคำอื่นค่ะ เพื่อบอกสถานที่นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ใกล้ ไกล บน ล่าง เหนือ ใต้ ชนิดที่ 4 นะคะ นั่นก็คือ ประมาณวิเศษค่ะ เป็นคำที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกจำนวนนับค่ะ หรือว่าปริมาณนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า 1 2 3 มาก น้อย จุ เป็นต้นค่ะ ชนิดที่ 5 นะคะ นั่นก็คือ ปริจฉาวิเศษค่ะ เป็นคำที่ขยายคำอื่น เพื่อแสดงความสงสัยหรือว่าคำถามค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เท่าไหร่ค่ะ ต่อมาค่ะ นิยมวิเศษนะคะ ก็คือคำที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกความแน่นอนแล้วก็ชัดเจนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า นี่ นั่น เอง ทั้งนี้ ทั้งนั้น แน่นอนค่ะ ชนิดที่ 7 นะคะ นั่นก็คือ อนิยมวิเศษค่ะ เป็นคำที่ขยายคำอื่น โดยไม่บอกกำหนดแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ชี้เฉพาะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร ทำไม ฉันใด อื่นค่ะ ต่อมาค่ะ ชนิดที่ 8 นะคะ นั่นก็คือ ปฏิชยาวิเศษค่ะ เป็นคำที่ใช้ขยายคำอื่น เพื่อแสดงการอาการรับรอง โต้ตอบ หรือว่าขานรับนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า จ้า จ๋า นะคะ เออ ขอรับ พะยะค่ะ แบบนี้นะคะ ชนิดที่ 9 นะคะ นั่นก็คือ ปฏิเสธวิเศษค่ะ เป็นคำที่ขยายคำอื่นเพื่อแสดงความปฏิเสธหรือว่าไม่ยอมรับนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า มิ ไม่ มิใช่ มิได้ มิได้ หามิได้ค่ะ และชนิดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ ประพันธวิเศษค่ะ เป็นคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกันค่ะ ยกตัวอย่างคำเช่น ที่ ซึ่ง อัน ดังที่ เพื่อว่า อย่างที่ค่ะ ต่อมาเรามาดูหน้าที่ของคำวิเศษกันนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำนามค่ะ ที่อยู่ข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่น บ้านสวยราคาถูกค่ะ คำว่าสวยเนี่ยเป็นคำวิเศษขยายคำนาม คำว่าบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าสวยนะคะ ก็เป็นลักษณะวิเศษนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำวิเศษณ์ทำหน้าที่ขยายคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้าค่ะยกตัวอย่างเช่น ฉันเองเป็นเจ้าของสวนนี้คำว่าเองนะคะเป็นคำวิเศษณ์ขยายคำสรรพนามคำว่าฉันนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าเองเนี่ยก็เป็นคำนิยมวิเศษณ์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะหน้าที่ที่3นะคะนั่นก็คือคำวิเศษณ์ทำหน้าที่ขยายคำกริยาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คนตื่นเช้า มักได้รับประทานอาหารตรงเวลา เช้าเนี่ยเป็นคำวิเศษณ์ขยายคำกริยาคำว่าตื่นนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าเช้านะคะ เป็นกาลนวิเศษณ์นั่นเอง และอันสุดท้ายค่ะคำวิเศษณ์ทำหน้าที่ขยายคำวิเศษณ์กันเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เธอคนนี้รูปร่างหน้าตาน่ารักมาก คำว่ามากเนี่ยเป็นคำวิเศษณ์ขยายวิเศษณ์ค่ะ ซึ่งคำว่าน่ารักก็เป็นคำวิเศษณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่ามากเนี่ยเป็นประมาณวิเศษณ์ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคที่มีคำวิเศษณ์ แล้วก็บอกชนิดของคำวิเศษณ์ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหอมเนี่ยเป็นคำวิเศษณ์ค่ะ แล้วให้นักเรียนนะคะ มาแต่งประโยคค่ะ ได้ประโยคว่า ดอกกุหลาบมีกลิ่นหอมมาก คำว่าหอมเนี่ยเป็นลักษณะวิเศษณ์ค่ะ ซึ่งบอกกลิ่นนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจกิจกรรมไหนนะคะ ให้นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้ทางไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ